สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งแล้วกับรายการเฉียดรายการที่นำเอาประสบการณ์เฉียดในรูปแบบต่างๆมาพูดคุยกันเพื่อให้ข้อคิดและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของท่านผู้ชม เรื่องราวของเฉียดในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความสะอาดนะครับพูดถึงความสะอาดขึ้นมาคุณสุภาพสตรีทั้งหลายก็คงจะต้องนึกขึ้นถึงบ้านถึงช่องขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่าตามปกติแล้วหน้าที่ในการดูแลรักษาความสะอาดบ้านช่องคุณผู้หญิงก็ทำกันอยู่แล้วแล้วก็ว่ากันว่าถ้าเกิดเราไปบ้านไหนสักบ้านหนึ่งแล้วห้องน้ำสกปรกเนี่ยก็ว่าผู้หญิงบ้านนั้นใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมาบ้านเราในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณสุภาพสตรีก็จะต้องดูแลห้องน้ำกันให้สะอาดเป็นพิเศษเลย และวิธีการที่จะทำให้ห้องน้ำสะอาดได้นั่นก็คือการใช้น้ำยาล้างห้องน้ำและเรื่องราวเฉียดของเราในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับน้ำยาล้างห้องน้ำผู้ร่วมรายการเราในวันนี้นะครับก็เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ดูแลรักษาความสะอาดบ้านของเธอและไม่อยากให้บ้านเธอสกปรกไม่อยากให้ใครมาบ้านและเข้าห้องน้ำแล้วบอกได้ว่าว้ายตายห้องน้ำสกปรกจังเลยห้องน้ำเหม็นจังเลยเธอจึงใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยนะครับราดในห้องน้ำแล้วก็ขัดขัดถูถูแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าวิธีการที่เธอทำนั้นมันผิดถึงขนาดที่เธอได้มาออกเฉียดกันในวันนี้น้ำยาล้างห้องน้ำกัดเท้าเธอครับ ถ้าฟังตรงนี้แล้วท่านอาจจะนึกว่าโอ้โหนี่มาออกรายการได้ไงแค่น้ำยาล้างห้องน้ำกัดเท้าเนี่ยเหรอมาออกเฉียด ออกได้ครับเพราะว่าเธอเฉียดตายเลยทีเดียวเฉียดตายจริงๆครับ เธอผู้นี้มีชื่อว่าคุณประเทืองทรัพย์สิน ปัจจุบันอายุ 45 ปี เป็นคนจังหวัดสุโขทัยโดยกำเนิด เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ แต่มีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ค่อยจะดูแลเอาใจใส่ตัวเองเท่าที่ควร สู้งานทุกอย่าง และเวลาทำงานก็มักจะทำให้งานนั้นเสร็จไปโดยไม่คำนึงว่าตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหน แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ มันก็ได้เกิดขึ้นขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดห้องน้ำเธอได้ใช้น้ำยาขัดห้องน้ำราดและถูห้องน้ำแต่ด้วยความที่อยากให้งานเสร็จเร็ว เธอจึงใช้ทั้งมือและเท้าขัด น้ำยาล้างห้องน้ำที่เธอราดไว้จึงได้กัดเท้าของเธอ เวลาที่ล้างเนี่ยมันนาน เวลาที่ล้างนั้นมันเป็นเวลาที่ทำไปเรื่อยๆ ถูไปเรื่อยๆ มือก็ขัดไปน้ำก็ราดไปเท้าที่อยู่ตรงนั้นก็ถูไปเอาเท้าเนี่ยถูไปในห้องน้ำกะว่าพรุ่งนี้มาจะสะอาดที่สุดสำหรับแขกทุกๆคน ใครก็จะต้องชมฉันว่าห้องน้ำฉันสะอาด แต่วิธีนั้นผิดครับ น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยที่ขวดก็จะเขียนไว้แล้วว่าวิธีใช้ใช้อย่างไร ถ้าเราไม่สังเกตให้ดีไม่ดูให้ดี ท่านอาจจะตายได้เพราะน้ำยาล้างห้องน้ำนี่มันกัด มันจะทำลายเส้นประสาทท่าน มันจะทำให้ท่านเป็นอัมพาตได้ มันจะทำให้ท่านต้องถูกตัดขาด้วนได้ มันจะทำให้ท่านต้องถูกตัดมือได้ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กัน ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในเฉียดทำหมดทั้งห้องน้ำและห้องครัวใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงได้ค่ะ
2 ชั่วโมงเสร็จที่มือและเท้าอยู่ว่างๆกับไอ้น้ำยานี่โดยไม่ได้สวมถุงมือป้องกัน
ค่ะ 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 ไม่ได้ใส่
ไม่ได้สวมรองเท้าป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งแล้วครับนี่คือเฉียดเรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวที่ใครฟังก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยและไม่น่าจะเป็นไปได้น้ำยาล้างห้องน้ำกัดเท้าจนเกือบตายจนเฉียดตายเป็นไปได้เลยคุณไตรภพ เป็นไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชมครับที่ร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกส่วนอยู่เนี่ยนะครับมันจะมีเส้นประสาทไปทั่วถึงหมดเลย ปลายประสาทเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะปลายประสาทจะเป็นตัวที่รับความรู้สึกได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านโดนอะไรนิดๆหน่อยๆตามร่างกายที่อยู่ตามเนื้อตามหนังท่านที่โดนเข็มนิดนึงโดนนี่หน่อยหนึ่งโดนแม้กระทั่งเสี้ยนจี๊ดเดียวจึ๊กเข้าไปทำไมท่านรู้สึก เพราะว่าเรามีปลายประสาทอยู่และปลายประสาทที่เป็นตัวรับความรู้สึกนี่เองจะถ่ายทอดความรู้สึกทั้งหมดในร่างกายของเรานี้ขึ้นไปสู่สมองและบรรยายออกมาเป็นความรู้สึกที่เราเรียกกันว่าเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ถ้าเกิดมันมี สารชนิดหนึ่ง ที่มันไปกัดไปฆ่าไปทำลายปลายประสาทมันก็จะเหมือนกับสิ่งที่ค่อยๆทำลายปลายประสาทนี้แล้วก็ไล่ไล่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกๆสัตว์ทุกๆส่วนนั้นที่มันถูกทำลายที่ขาที่แขนก็ตามมันจะยังความปวดร้าวเจ็บปวดอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเข็มเป็น ล้านล้านเล่มทิ่มแทงตัวท่านอยู่เลยครับซึ่งวันนี้ผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้ทราบดีว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรและเธอนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วครับคุณประเทืองทรัพย์สินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณประเทืองมากนะครับที่กรุณามาร่วมรายการกับเรานะครับและสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ <chuckles>
มันเหมือนอย่างนั้นเลยไหมครับ
ค่ะมันทรมานมาก
เพราะว่าเวลาที่ปวดนี่ทรมานอย่าง
ทรมานมาก
สุดๆเลย
ค่ะต้องหมอต้องฉีดมอร์ฟีนให้
นะครับ ต้องฉีดมอร์ฟีนเลยไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะอย่าง
นะครับปกติเป็นคนรักความสะอาดมากไหมครับ
รักบ้านมาก
รักบ้านมากนะครับ
ค่ะเป็นช่างเสริมสวย
เป็นช่างเสริมสวยด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องการล้างมือล้างเท้าดูแลตัวเองให้สะอาดนี้ต้องทำอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผม ทีนี้เหตุที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดเมื่อไหร่ครับ
เกิดวันที่19สิงหา37ค่ะ
ปี 2537 ก่อนเกิดเหตุนี่เรามีลางสังหรณ์หรือมีอะไรผิดปกติกับเราบ้างไหมครับ
ค่ะ มีค่ะคือ
อะไรครับ
วันที่เขาบอกว่าดาวหางจะชนดาวพฤหัสนะคะ
อ๋อดาวหางจะชนดาวพฤหัส
ค่ะ
อ๋อนี่ชีวิตเราไปเกี่ยวกับดาวหางชนดาวพฤหัสเลย
เวลา <chuckles> เวลานั้นพอดีค่ะ
อ๋อเวลานั้นพอดี
ค่ะเวลานั้นแฟนก็วูบไปค่ะ
วูบ
วูบไปเฉยๆไม่ใช่นอนอยู่ๆดูทีวีแล้วก็จะวูบไปค่ะ
วูบหมายถึงเป็นลม อ๋อ
เขาบอกจะหันมาข้างขวาไม่ได้ หันอยู่ข้างซ้ายนอนดูทีวีอยู่ข้างเดียว
อ๋อ
เขาจะหันไม่ได้
หายไปเลยวูบกระทันหัน
เขาบอกค่ะเขาหันแล้วหันเขาบอกบ้านจะหมุนเขาก็เรียกตอนนั้นพี่กำลังดัดผมอยู่
อ๋อ อือฮึ
ดัดผมให้ลูกค้าอยู่
ครับ
ก็ลูกสาวก็รับจ้างเลี้ยงเด็ก ค่ะ
เอาไปตรวจไหมครับ
รับจ้างเลี้ยง ยังไม่ตรวจค่ะตอนนั้นยังไม่ตรวจค่ะ
นั่นนะหมายว่าเสร็จหลังจากนั้นแล้วพาไปตรวจว่า
ค่ะ ไปตรวจโรงพยาบาลสยาม
หมอพบว่า
ว่าครั้งแรกเขาจะไม่พบอะไรเลยค่ะเขาตอนหลังมาพบอะไรในเส้นเลือดไขมันอะไร
ตอนหลัง